สวัสดีครับ เรามาพบกับ We Are So Mini อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเมื่อกี้เราก็เล่นน้ำไปทิ้งแล้วนะครับ เราจะมาเล่นน้ำต่อกันนะครับมาดูวิวก่อนครับ
ใครถามวะน่ะ
นะวิวครับ นี่ครับ อ่า สวยมากพอควรนะครับมาพอประมาณครับ
เออดีเหมือนกัน
อ่า เราถามคนที่เล่นน้ำกันแล้วสักสามคนดีกว่า
เฮ้ย
ครับเล่นน้ำมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกมาก
ครับเล่นน้ำมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
โอ้หลบหลบ
หน้าดำแล้ว
เล่นน้ำมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ง่วงมากเบย
ครับครับ
ดูความใสของน้ำครับ
อยู่ที่บางสะพานนี้เลย
น้ำใสมากครับ โห หอยเม่นน่ากลัวมากครับ
เฮ้ยมาลงด้วย
เห็นปลาครับ เอาละครับ หน่วยกล้าลงไปแล้วหนึ่งคนครับเออ
ไปแล้วครับหน่วยก้านตายครับผมโอ้โห นี่คือ
ผมไปอีกนะฮะ
อ้นอ้นเวียโซครับผม
น้ำเนี่ยฮะ
ลงแล้ว
ฮะ
อะไรอยู่นี่เนี่ยตื่นมาแล้วอะไรเนี่ย
นะครับ ครับโหน้ำใสเวอร์ครับผม
มีมีขนมปะให้ให้ปลามัน
อะไรนะ
แป๊บหนึ่ง
อย่างเงี้ยครับ
เดี๋ยวสิ
ตอนนี้ทีมงานเวียโซ
เขาขอแบบว่า
เวียโซมินี่ครับ อุ้ย เราจะให้อาหารปลานะครับ นี่คือปลาปลาเวียโซครับผม
สับปลาเวียโซ
เนี่ยอยู่ในธรรมชาติ
โยนไปตรงพี่อ้นเร็ว
เอาละครับ เราจะให้อาหารปลากันครับ
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะดูนะครับปลาพรึบปลาพรึบครับ
ปลาเยอะมากครับ ปลาเยอะมากครับ โอ้โห
ออกมา
ถึงก็ปลาเยอะจัดนะครับ ปลาน้อยนะครับตรง
ความสร้างสรรค์
ไว้ใกล้หน่อยไว้ใกล้หน่อย
ไปดีกว่าไม่อยากอยู่
นี่ครับ ดูครับปลามา
นี่ครับ VR So mini เรามาทำให้ดูแล้วนะครับ
โยนอาหารไปทางหม้อในปลาต่อ
ไป
ฉี่เหรอ
เยี่ยม
ปวดฉี่เหรอ
ไม่มีใครไม่มีใคร
กินได้แล้วครับ
ตามมาเลย
เอาลาไปก่อนครับ เดี๋ยวพบกัน EP สามครับกับรายการ VR So Mini ครับผม